วันนี้มีรองพื้นลูกรักมาบอกต่อกันจ้าแม่นี่เลยรองพื้นโบนิก้าตัวนี้นางมีมาด้วยกันทั้งหมด2เฉดสีนะทุกคนทำมาให้เข้ากับสีผิวสาวไทยแบบเราสุดๆมีฟองน้ำแถมมาให้ด้วยนะหนานุ่มละมุนผิวเอาจริงนะทุกคนตอนแรกไม่คิดว่านางจะเลิศแต่เพื่อนของอ๋อเขาแนะนำเลยนะว่าเฮ้ยตัวเนี้ยนางเลิศจริงลองใช้ไม่ผิดหวังทุกคนเนื้อสัมผัสของนางบางเบาซึมไวไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนานะเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องไม่เป็นคราบแต่ว่าปกปิดได้อย่างเลิศเวอร์แล้วด้วยความบางเบาของนางอ่ะมันสบายผิวไม่หนักหน้าและปกติอ่ะอ๋อทาตัวนี้ตัวเดียวคือจบนะทุกคนไม่จำเป็นต้องทาพวกกันแดดต้องทาคอนซีลเลอร์ต้องทาแป้งใดๆไม่จำเป็นจ้าตัวนี้ตัวเดียวจบครบมากบำรุงปกปิดปกป้องนะยิ่งกว่านั้นใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีผิวหน้าบอบบางแพ้ง่ายตัวนี้ต้องใช้จ้าเพราะตัวเนี้ยเขาทำมาให้เหมาะกับทุกสภาพผิวยิ่งผิวบอบบางแพ้ง่ายเพราะตัวนี้เขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำมันพออดทาไปแล้วทุกคนผิวหน้าของออกมันฉ่ำวาวมงลงมากคือผิวอะมันเหมือนกับคนผิวดีเลยไม่ใช่คนแบบมีรอยดำรอยแดงรอยสิวอะไรอย่างนี้เลยนะเหมือนผิวของเราดีมาตั้งแต่เกิดลูกคุณหนูเลยแหละแล้วยิ่งใครที่แบบใส่แมสนะเจอปัญหารองพื้นติดตัวนี้ไม่ติดจ้าคุมมันได้อย่างยาวนานกันน้ำกันเหงื่อยาวๆ8 ชั่วโมงต้องยอมรับเลยนะว่าเป็นรองพื้นที่ไม่เหมือนตัวไหนที่ออกเคยได้ใช้มาเลยใครที่แบบอยากหน้าผ่องหน้าใสหน้าเด้งอยู่ติดทนทั้งวันสวยเป๊ะแบบนี้รองพื้นโบนิก้าต้องจัด